Tech Life พาไปเกาะติดอัปเดต Tesla ผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก หลังได้เข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท Tesla ประเทศไทย พร้อมเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tesla และประกาศรับสมัครพนักงานประจำประเทศไทยไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดมีรายงานว่า Tesla ส่งมอบรถไฟฟ้าในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์จำนวนกว่า 343,830 คัน นับเป็นสัญญาณว่าบริษัทได้ฟื้นตัวจากไตรมาสก่อนหน้าที่ชะลอตัวลง ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการปิดโรงงานจากสถานการณ์โควิด -19 รายงานบนเว็บไซต์ของผู้ผลิตรถยนต์ Tesla เผยว่าในไตรมาสนี้โมเดล 3 และโมเดล Y มีจำนวนการส่งมอบกว่า 325,158 คัน ขณะที่โมเดล S และโมเดล X อยู่ที่ 18,672 คัน ซึ่ง Tesla ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมาทั้งหมดกว่า 365,923 คัน ในช่วงไตรมาสดังกล่าว ทำให้เหลือรถยนต์ในคลังประมาณ 20,000 คัน Tesla ชี้แจงว่ารถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นอยู่ระหว่างการขนส่งเมื่อปลายไตรมาส และเสริมว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้ว และจะจัดส่งให้กับลูกค้าเมื่อเดินทางมาถึงปลายทาง และยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า เป็นเรื่องยากที่จะรักษาความสามารถในการขนส่งของยานพาหนะ และในราคาที่สมเหตุสมผลในช่วงสัปดาห์ที่มีการขนส่งสูงสุด ซึ่งเป็นเหตุให้รถยนต์ไฟฟ้าบางคันยังไม่ได้รับการส่งมอบ ปีที่แล้วอีลอน มัสก์แจ้งพนักงานให้หยุดเพิ่มกำลังการผลิต แต่ให้ไปมุ่งเน้นที่การลดต้นทุนการขนส่งแทน และยังสะท้อนความรู้สึกนั้นในการตอบกลับผู้ใช้บน Twitter ซึ่งขอให้อีลอน มัสก์ขยายความท้าทายที่ Tesla เผชิญในแง่ของการขนส่งยานพาหนะ การปรับการส่งมอบปลายไตรมาสที่บ้าคลั่งให้ราบรื่น เพื่อลดต้นทุนและบรรเทาความตึงเครียดในทีม Tesla มุ่งเป้าไปที่การส่งมอบภายในไตรมาสที่มีเสถียรภาพมากขึ้น ประสบการณ์ของลูกค้าต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อมีการเร่งรีบสิ้นสุดไตรมาส ความมั่นคงในขณะที่เธอไป คือการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง อีลอน มัสก์ทวีตไว้ Tesla ยุติการส่งมอบสินค้าที่ทำลายสถิติเป็นเวลา 2 ปีในไตรมาสที่แล้ว หลังจากที่โรงงานในเซี่ยงไฮ้ประสบปัญหาการปิดตัวหลายครั้ง อันเนื่องมาจากการจำกัดการล็อกดาวน์ของเมืองจากโควิด -19 ในขณะนั้น Tesla ได้ส่งมอบรถยนต์ 254,695 คัน ซึ่งต่ำที่สุดนับแต่ไตรมาสที่ 3 ของปี 2021 Tesla สามารถเรียกเลขหมายการผลิตได้ในไตรมาสนี้ โดยที่เซี่ยงไฮ้ไม่ได้อยู่ภายใต้การล็อกดาวน์อีกต่อไป และโรงงาน Giga Factories แห่งใหม่ในเท็กซัสและเบอร์ลิน ได้เริ่มดำเนินการผลิตแล้ว ในช่วงงาน AI Day ของ Tesla เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บริษัทได้ประกาศว่าขณะนี้ผู้ใช้งานกว่า 160,000 คน ที่สามารถเข้าถึงการขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือ Full Self Driving ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี